คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำพิเศษอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงรายปีสำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ สำหรับดวงแบบรายเดือน สิบสอง ราศีที่อาจารย์ทำทุกๆเดือนเนี่ยยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลง แต่คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่อาจารย์ทำทุกๆปีค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หากยังไหวก็จะทำให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชม ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะ ถ้าไหวก็จะทำทั้ง สิบสอง ราศีอ่ะคลิปนี้ สิบสอง ราศีแล้วเนาะก็อาจจะมี สิบสอง นักกษัตริย์ด้วย แล้วก็ดวงคนทั้ง เจ็ด วันด้วย เอาเป็นว่าถ้าอาจารย์มีเวลาก็จะทำให้ครบทุกเซตเลยนะคะ แต่นี่เป็นเซต สิบสอง ราศีที่อาจารย์จะทำนายโดยภาพรวม คือดวงโดยภาพรวมฉะนั้นมันไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าสุดท้ายดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตานะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องดูแล้วใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงนะคะอ่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone อาจารย์จะมีทั้งที่ไม่เห็นหน้าอาจารย์แล้วก็เห็นหน้าอาจารย์ ถ้าเห็นหน้าก็จะเป็น เค เอฟ เอส Extra เป็น Pick a Card Pick a Deck อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจารย์จะแปะทั้ง playlist ต่างๆ เอาไว้ด้านล่างเอาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ มีหัวข้อต่างๆ แล้วคุณอาจจะเลือกจากกองหินหรือกองไพ่ต่างๆ นั่นเองนะคะะแต่ตอนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายปี สองห้าหกห้า กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูเป็นแนวทางจากไพ่พิฆเนศและก็ไพ่พิฆเนศนะคะะอาจารย์อยากใช้ไพ่พิฆเนศเพราะว่าเป็นการอวยพรอวยชัยเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านนะคะ ฉะนั้นดูเป็นแนวทางพอนะ เรามาเริ่มกันเลย ราศีกรกฎ ราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Decision Wholeness Two of Swords, Justice, the Devil, the Hierophant, the World, Seven of Cups,
Page of Pentacles, King of Pentacles, Ace of Wands, The Sun, Three of Wands and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Ace of Pentacles โอ้ พลังงานขึ้นสวยนะเนี่ย พลังงานของคุณนะ โอ้ ไปในทางที่ดีมากราศีกรกฎ แต่พลังงานของคุณนะมันมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจเหมือนมันมีสองทางเลือกอะค่ะ คุณต้องไปซ้ายไปขวาหรือว่า มีเรื่องที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดีกับชีวิตของฉัน เป็นการตัดสินใจในรูปแบบต่างๆได้เลย ตัดสินใจเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องเงิน เรื่องความรักก็ยังได้นะคะ หรือว่าจะอยู่จะไปดีจะทำยังไงให้มันโอเคมากยิ่งขึ้น หรือว่ามันมีเรื่องสับสนที่เกิดขึ้นค่ะ แต่คุณจะตัดสินใจได้ อาจารย์เชื่อว่าคุณจะมีสติแล้วก็จะเลือกทางที่ถูกต้องได้มากที่สุดนะคะ ขอให้ค่อยๆพิจารณาใช้เวลานิดหน่อย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง พลังงานของคุณน่ะมีเรื่องที่มันไม่ดีมันกำลังจะผ่านพ้นไป เพราะว่ามันเป็นพลังงานเหมือนจบจากอะไรบางอย่างที่มันเป็นบทเรียน ทุกคนนะคะมันต้องเจอหมดละค่ะ มันมีทั้งดีไม่ดีปะปนในชีวิตของเราอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรา แต่คุณจะโดดเด่นในเรื่องการเจรจา วาทศิลป์การติดต่อการเจรจาทุกชนิด มันจะเด่นมาก บางคนเนี่ยพูดดีก็เข้าตัว พูดไม่ดีเข้าตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ระวังหน่อย บางคนอาจจะร่ำรวยจากการติดต่อสื่อสาร สื่อออนไลน์ การคำพูดพูดดี โหเงินเข้ามาดีมากๆ แต่มันเป็นเหมือน เหมือน เขาเรียกว่าถ้าเราพูดดีอะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราเยอะมากๆ เรียกว่ามากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หรือว่าพูดยังไงเป็นอย่างนั้น คิดไม่ดีก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ให้เรามาระวังให้มาก แล้วพลังงานของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่าคุณมีอำนาจในการโน้มน้าวจิตใจของคนอื่น หรือว่าถ้าคุณโน้มน้าวในทางที่ดี โห สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเยอะมาก แต่บางท่านอาจจะเข้าใจแหละ เรื่องการทำงาน หรือเรื่อง เรื่องการขายของหรืออื่นๆ บางทีบางครั้งมันต้องมีการพลิกแพลงบ้าง แต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะเอาตัวรอดได้แล้วพลิกแพลงได้เก่งมากๆด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันโดดเด่นเรื่องการเจรจาสื่อสารจริงๆนะ แล้วพลังงานขึ้นคำว่าถ้าอดทนพยายามนะ โห สิ่งต่างๆดีๆเกิดขึ้นกับเรา มันเหมือนเป็นดวงของคำว่าทะยานขึ้น สิ่งดีๆเข้ามา เป็นพลังงานที่ดีๆจะ จะเข้ามาหาตัวเราเยอะเหมือนกัน แต่บางท่านอาจจะต้องผ่านอุปสรรคนิดนึงไปก่อนเท่านั้นเอง แล้วมันจะเจอสิ่งที่ดี แล้วพลังงานของคุณน่ะ ถ้ายิ่งหมั่นนั่งสมาธิบ้าง หมั่นสวดมนต์บ้าง เนี่ย มันจะเหมือนกับว่ามันจะดึงดูดพลังงานด้านดีๆเข้ามา หรือว่าการที่เราไม่คิดร้ายกับใคร แม้กระทั่งการพิมพ์ การโพสต์ การพูดอะไรก็ตามแต่ไม่คิดร้ายกับใคร พลังงานดีๆจะเข้ามาหาเยอะ เยอะมากๆ แล้วพลังงานมันขึ้นคำว่าอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินได้ด้วย อุดมสมบูรณ์ในเรื่องหน้าที่การงานเหมือนกับว่ามันมีความราบรื่น มีการเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิมก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ดูเจาะลึกให้อีกทีหนึ่ง แล้วพลังงานของคุณน่ะ ถ้ามันมีอุปสรรคปัญหาใดๆ คุณจะลุยแหลกมาก คือมันเป็นพลังงานคำว่า
เอ่อมีโอกาสยืนหนึ่งได้ที่หนึ่งหรือว่าประสบความสำเร็จอันดับต้นๆหรือว่าไปได้ดีแต่มันต้องผ่านความอดทนต่อสู้ อ่าต่างๆอะไรเงี้ยค่ะต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนบทพิสูจน์ที่จะเข้ามาเหมือนกันเยอะแยะมากมายฉะนั้นอดทนสู้ๆนะอาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วแต่สิ่งเหล่านี้อย่าหลงระเริงกับมันอย่าอีโก้สูงจนเกินไปคนเรามีอีโก้กันหมดค่ะแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองแต่ต้อง มีให้ถูกเวลาเท่านั้นเองเพราะว่าถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ได้มันต้องมีความเป็นแบบสภาวะความอดทนความเป็นผู้นำต่างๆค่ะมันจะมีเข้ามาเพราะพลังงานคุณไปได้ดีมากไปได้สวยมากๆดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเออเลิศค่ะดีไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายนะเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าบางท่านนะคะที่ทำงานเดิมๆอยู่เนี่ย คือมันก็เหมือนมั่นคงมากยิ่งขึ้นบางท่านอาจจะมีการปรับตำแหน่งมีงานที่ท้าทายความสามารถเข้ามาแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจจะแปลว่าต้องกลับไปทำงานสายงานเดิมนะคะหรือว่าต้องรื้องานเก่าเหมือนประหนึ่งว่ารื้อแฟ้มคดีเก่าออกมาเคลียร์คดีอีกรอบหนึ่งแต่บางท่านอาจจะแปลว่าถ้าคุณเปลี่ยน ที่ทำงานยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆแต่งานอาจจะเป็นงานสายงานเดิมคือเปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างเช่นสมมตินะคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอ่ะเปลี่ยนใหม่ก็ต้องกฎหมายอ่างานคุณคุณเก่งด้านศิลปะเรื่องอาร์ตกราฟิกเปลี่ยนที่ใหม่แค่เปลี่ยนบรรยากาศแล้วที่ทำงานแล้วก็หน้าที่ใหม่ก็ได้นะหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่หมายถึงแต่มันจะต้องทำงานในเครือเดิมๆอ่ะงานอาร์ตงานอะไรเงี้ยหนีไม่พ้นในเรื่องแนวเดิมๆที่คุณถนัด หรือบางท่านจบสายงานเงินไปทำอีกสายงานหนึ่งแต่ต้องกลับไปทำงานสายงานที่คุณที่คุณเรียนจบมาก็ได้มันจะเป็นอารมณ์นี้เหมือนแบบเดิมๆเก่าๆกลับมาหรือบางท่านอาจจะมีเจ้านายหรือลูกหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกันกลับมาชวนคุณไปทำงานเพิ่มก็ได้เป็นได้หมดเลยคือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณจะมีงานมากกว่าหนึ่งงานเข้ามาหรือมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการทำงานทำเงินที่ดีมากกว่าเดิม แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าเฉลิมฉลองมีเรื่องน่ายินดี มีเรื่องที่รู้สึกว่าเป็นข่าวดีนะคะที่จะเข้ามาเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณได้รับความชื่นชมได้ certificate ได้แบบคำชมมากมายแต่บางท่านอาจจะแปลว่าทำงานธุรกิจส่วนตัวมีการขยายกิจการลูกค้าเนี่ยแบบเขาเรียกว่าแนะนำต่อเรื่อยๆร้านของคุณมีชื่อเสียงก็ได้พลังงานขึ้นคำว่าชื่อเสียงโด่งดังในสายงานที่คุณทำได้ด้วยนะคะเนี่ยมันเป็นพลังงานของคำว่าเจริญเติบโตอุ้ยมั่นคงดีมากๆเลยอะ พลังงานที่มันไม่ดีอะมันจะออกไป แล้วก็คุณจะได้รับชัยชนะในกำมือจริงๆนะคะโอ้มีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณมากมายจริงๆพลังงานขึ้นสวยมากนะคะแล้วก็ พลังงานขึ้นแบบนี้เนี่ย ขอให้คุณขยันอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าคุณขยันเป็นไปตามนั้นขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นนะ หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกแล้วอาจารย์ขอเลยนะก็คืออย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมผิดกฎหมายมันมีโอกาสที่จะไปรอดได้ยากถ้าทำแบบ dark เกินไปอะค่ะ อยู่บนความพอดีละกันนะคะเพราะว่า แต่ถ้ามองมุมนึงคือสื่อออนไลน์ค่อนข้างเด่นด้วยเช่นเดียวกันเด่นมากๆอืม เนี่ยพลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นนะมันมีการต่อสู้จริงๆด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าสมมติคุณอาจจะมีคู่แข่งในเรื่องทำธุรกิจอ่ะคุณคุณอาจจะ โดดเด่นกว่าคู่ต่อสู้ก็ได้ แต่ขอให้คุณพัฒนาตัวเราเอง อย่าไป ไปแข่งเพราะว่าเราจะ ให้มันเด่นกว่าเขาเลยนะ คือคือเรียกว่าไงดี อาจารย์จะบอกว่าไม่ต้องไปอิจฉาริษยาใคร ไม่ต้องไปอิจฉาหรือว่า ไป ไปไปไปลอกเลียนแบบใครค่ะ คือเป็นตัวของตัวเราเอง แล้วก็เอาพวกเขามาเป็น inspiration ในการต่อสู้ผลักดันขึ้นไปดีกว่า และพัฒนาตน ถ้าจะแข่งแข่งกับตัวเราในอดีตดีกว่า เราทำดีกว่าปัจจุบัน เอ้ยทำดีกว่าอดีตหรือยัง ปัจจุบันเราทำโอเคไหม ถ้าโอเคแล้วก็ไปต่อ พัฒนาขึ้นไปอีก แต่ถ้า ไม่ดีก็แค่ปรับตัวเองเท่านั้นเอง อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป เพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณน่ะ มันเหมือนเป็นพลังงานของคำว่ามีเสน่ห์ แล้วก็ไปได้ดี แต่แค่ว่าบางทีคุณกดดันตัวเองมากเกินไป มันจะมีอารมณ์แบบสวิงนิดนึงในบางครั้ง เครียดในบางครั้ง เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ก็เดี๋ยวอาจารย์เชื่อว่าคุณจะเรียนรู้จากหลาย ๆ อย่างไปเอง ขอให้คุณสู้ ๆ นะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้แล้วเก่งด้วย เรื่องการเรียน อู้ การเรียนขึ้นสวยอยู่นะ ดี โอ้การเรียนดี คือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าเรียนต่างที่ต่างถิ่น หรือเรียนต่างประเทศ ถ้าประเทศเปิดสถานการณ์โควิดดีขึ้นจะไปก็ไปได้ค่ะ ทั้งเรียนหรือทำงานดีมากเลยต่างประเทศ แต่ถ้าบางคนอาจจะแปลว่าเรียนคนละจังหวัดกับที่เราอยู่ อ่า แต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องอ่านหนังสือเพิ่ม เรียนเพิ่มเติม เนี่ย คือพลังงานขึ้นคำว่าการเรียนไปได้รอดแล้วดีมาก สอบผ่านสอบได้หรือได้คะแนนที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่พลังงานก็จะขึ้นคำว่าเราจะตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้นว่าเราจะไปในทิศทางไหน เพราะพลังงานขึ้นการตัดสินใจตั้งแต่ต้น หรือบางท่านอาจจะแปลว่าซิ่วจากคณะหนึ่งไปอีกคณะหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ช่วงนี้เลยบอกว่าโอ้สู้ตายเลยค่ะอาจารย์เหนื่อยค่ะ แต่อาจารย์เชื่อว่ามันดี เนี่ยเพราะพอสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณขยันคุณอ่านหนังสือเยอะเป็นหนอนหนังสือบางคนอาจจะอ่านหนังสือตอนตาเป็นหมีแพนด้าแล้วนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันนิดนึง แต่โดยภาพรวมคือถ้าคุณอดทนพยายามขยันไม่ขี้เกียจการเรียนของคุณประสบความสำเร็จมากๆ ดีค่ะ ไม่มีอะไรต้องพูดมากมาย มันเลิศโอเคนะ รู้เรื่อง เรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงิน The Strength ขึ้นมา Four of Swords ขึ้นมา Three of Pentacles โอ้ การเงินของคุณดีมาก โอ้ ดีหลายอย่างเลยเนี่ย เอาจริง <laughs> ราศีกรกฎ โอ้ ไปได้เลิศมากเลยนะคะเนี่ย เนี่ย การเงินของคุณน่ะไปได้ดี แต่บางท่านเนี่ยอาจจะต้องหมดเงินไปกับ อ่ะต้องบอกแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ อย่าเอาไปเครียดนะ หมดไปงานสีดำ หรือหมดไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเราหรือคนในครอบครัว ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้น อย่าเอาไปเครียด มันทำนายโดยภาพรวมเฉยๆ แค่พลังงานขึ้นมาอาจารย์ต้องพูดแบบนั้นเท่านั้นเอง คือเรามาระวังนะคะ แล้วพลังงานของคุณนะได้เงินมาจากความสามารถคือเยอะมาก เงินเขาเรียกว่าไหลมาเทมาด้วยนะ มาจากสัมมาชีพของเรา มาจากการที่เราทำอย่างสุจริตนะคะ เนี่ย ดีมาก เงินของคุณเข้ามาเยอะมากๆ บางคนมีอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ย บางคนมีลูกค้าประจำ บางท่านอาจจะแปลว่ามีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง ถ้าบางคนทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ ต่างประเทศอะไรต่างๆ ดีโดดเด่นมาก มันเป็นการพัฒนาตน เงินของบางท่านเนี่ยจะต้องลงทุนเพื่อรอกำไรในอนาคต แต่กำไรของคุณจะได้เยอะมากด้วยนะ มันเหมือนเป็นค่าตอบแทนที่ดี ลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณจะเป็นตัวแทนนู่นนี่นั่น คุณพิจารณาดูดีๆนะ ไม่ใช่ว่าคุณที่อาจารย์บอกว่าหุ้ยลงทุนแล้วดี คือดูก่อน แต่ถ้าลงทุนแบบในเชิงของเราเองอะค่ะ ทำของตัวเราเองไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรเงี้ย อาจารย์มองว่าดี แต่ถ้าเป็นตัวแทนคุณก็ได้แต่ดูก่อนดูดีๆแล้วกัน เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าส-ส่วนตัวของเราจะเด่นสุดตัวเราเอง ถ้าเราทำแล้วพิจารณา พิจารณาหรือคิดใหม่อะไรเงี้ยดี ถ้าบางคนเนี่ยทำงานเป็นงานประจำอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็อาจจะแปลว่าได้รับเงินโบนัส หรือได้เงินเพิ่มจากหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ อาจจะได้เงินเพิ่มมากกว่าเดิมก็ได้ เนี่ยเงินเข้ามาจากความสามารถ บางคนทำงานเป็นงานประจำเสร็จลาออกจากงานประจำไปเป็นทำอาชีพเสริม อ่านอาชีพเสริมมาเป็นอาชีพหลักอย่างเงี้ย เงินอาจจะเข้ามาดี เพราะว่าพลังงานเกิดขึ้นคำว่า เอ่อ เงินเข้ามาเรื่อยๆ เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะ เป็นช่วงช่วงของคำว่ากอบโกยเลยนะ ต้องบอกแบบนี้นะ ราศีกรกฎเป็นช่วงการกอบโกยดีมากๆ อ่ะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณ อ่า เขาเรียกว่าเก็บเงินด้วย แล้วก็เก็บเงินเพื่ออนาคตด้วย ต่อยอดได้ด้วย แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้เงินอย่างมีสติละกัน โดยภาพรวมคือเงินไม่น่ามีปัญหาอะไร ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ ขอให้คุณอดทนขยันต่อไป เงินของคุณเข้ามาดี บางคนเงินเข้ามาเพราะปากของเรา ปากพารวย นี่นะคะ เรามาดูคนโสด เอาโสดสนิทนะคะ ความรักแล้วนะคะ อืม พลังงาน มันมีคนเข้ามา แต่มันเหมือนเป็นพลังงานของคำว่า เอาจริงงานของคุณ เงินของคุณ เรียนของคุณมันเด่น ความรักของคุณก็เด่นนะ แต่มันเหมือนเป็นคำว่า ต้องเล่นตัวกันไปก่อน <laughs> มีโอกาสเจอเนื้อคู่ค่อนข้างสูง แต่มันอาจจะมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งให้กระชุ่มกระชวยใจก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติคนไหนที่แบบมาในรูปแบบความเป็นเพื่อนก่อน ค่อยๆคุย ค่อยๆจีบ ค่อยๆแบบพัฒนากันไป ไม่รีบร้อนไม่กดดัน มีโอกาสจะเจอคนที่ใช่แบบนั้น ถ้าเป็นคนแบบนั้นคว้าเอาไว้ค่ะ <laughs> แต่ถ้าบางบางคนที่แบบมาเล้าหรือเราเยอะๆ หรือเราไปเล้าหรือเขาเขาจะไม่เอาเรานะ หรือใครมาเล้าหรือเราเราก็จะรู้สึกรำคาญ มันจะเป็นพลังงานของคำว่ามีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เพราะว่าจริงๆคุณจะเจอคนที่ใช่ประมาณกลางปีถึงสิ้นปีเป็นต้นไป ประมาณต้นปีอาจจะเป็นรักที่แบบมาขำๆอะมาแบบไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไร แต่มันจะเริ่มจริงจังอะประมาณกลางปีถึงสิ้นปีเป็นต้นไป ขอให้คุณเจอคนดีๆนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆนะบางคนโสดแล้วรวย บางคนแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นได้เต็มที่มากขึ้น ถ้าคุณยังไม่พร้อมมีใครอย่าเพิ่งมี แต่ถ้ามีแล้วเจอคนดีๆแบบนี้มาในรูปแบบความเป็นเพื่อนแบบปรึกษากันไปคุยกันไป ค่อยๆเริ่มจากความเป็นเพื่อน อนาคตมันพัฒนาไปเป็นคู่รักกันได้ค่ะ แบบนี้โอเคสำหรับคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน จะเป็นยังไงกันต่อไป พลังงานขึ้นแบบนี้นะ มีโอกาสพัฒนากัน แต่ถ้าคนไม่ใช่มันจะออกไป แต่ถ้าคุยกันแล้วแบบรู้สึกว่ามันเริ่มคลิกกันต่างคนต่างไม่มโน ค่อยๆไปกัน อาจารย์มองว่ามีโอกาสถึงขั้นสมหวัง มีโอกาสสูงมากๆ ถึงขั้นสมหวังแล้วก็เนี่ยเหมือนเป็นคนที่ใช่เลยนะ แต่ถ้าคนที่มันไม่ใช่ มันจะออกไปใช่ไหม และจะมีคนใหม่ที่มันใช่เข้ามา ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย คุณมีเสน่ห์มาก มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะคะอ่ะแต่ก็มีสติกับเรื่องความรักนิดนึงละกัน อันนี้ทำนายโดยภาพรวมนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้าง คนที่มีแฟนแล้ว อู้ทำไมไพ่ขึ้นสวยอย่างนี้อ่ะ เออ ดีนะ แต่เอาเป็นว่าพลังงานมันขึ้นไปได้ดี แต่แค่ว่าพลังงานของคุณอะถ้าจะมีปัญหาต้องระมัดระวังแค่ประมาณช่วงประมาณกลางปีเกือบสิ้นปีค่ะ แต่มันจะมาดีอีกทีแบบสิ้นปีแบบมากๆ คือมันจะมีเหมือนแบบ เอ่อหัวท้ายอะ <laughs> ต้นปีสิ้นปีอะความรักของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แต่อาจจะประมาณแบบกลางปีอาจจะมีอุปสรรค มีบททดสอบที่เข้ามาบ้างนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำนายโดยโดยโดยแบบดวงรายเดือนอยู่แล้ว เดี๋ยวคุณค่อยๆดูกันไปละกันนะคะ แต่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ถ้ามันมีปัญหา ถ้าจะมีปัญหา ถ้าทัศนคติไม่ตรงกันจริงๆ ไปกันไม่ได้มันก็จะเหมือนต่างคนต่างเดิน แต่คุณก็จะมีคนหนึ่งเข้ามา <laughs> หัวกระไดไม่แห้งจริง แต่อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครเลิกกันนะคะ อืม แต่ถ้ามันไปกันไม่ได้จริงๆ แบบ ทัศนคติหลายๆอย่างมันไปกันแบบไม่ตรงกันจริงๆอ่ะ ก็คุณก็ต้องพิจารณาว่าจะจะจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ จะไปยังไงต่อกันดีนะคะ ก็อยู่ที่ตัวเราในการตัดสินใจ สำหรับ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีความระแวงกันเกิดขึ้นนิดนึง มีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ถ้ามันมีเรื่องมือที่สาม อุปสรรคคือมือที่สามเลยแหละ เชิงชู้สาวอาจจะไปกันไม่รอดนะคะ ต่างคนต่างไปนะ ฉะนั้นก็มีความซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์ให้มากที่สุดละกัน จะได้ไม่เกิดปัญหาตรงนี้ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าอุปสรรคก็คือการงานแบบไม่มีเวลาให้กัน ไม่ได้ใส่ใจกัน อืม มีการน้อยใจเกิดเกิดขึ้นและระแวงและเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นก็คุยกันดีๆละกัน เพราะว่าจริงๆมันยังมีโอกาสที่จะ เอ่อเป็นคู่กันต่อไปแหละ แต่บางคนมันไม่เข้าใจกันจริงๆมันก็จะไปต่อกันได้ยากนะคะ ฉะนั้นต้องจับมือกันให้แน่นจริงๆ รักกันด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆ รู้จักกันให้อภัยกัน อาจารย์มองว่านั่นคือคู่ชีวิตยังไปต่อได้ จริงๆอ่ะมันจะเป็นแค่บททดสอบที่จะเข้ามา แต่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เพราะว่าจริงๆมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างพยายามสร้างอนาคตด้วยกัน มันอาจจะแปลว่ามีเวลาให้กันน้อย หรือว่าช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะจนกระทั่งไม่มีเวลาสวีทหวานแหววก็ได้ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ฉะนั้นก็สวีทหวานแหววกันบ้าง หาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้างนะคะ อ่า อยู่ด้วยกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อืม เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ เรามาดูสำหรับเรื่องสุขภาพ อ่า น้ำหนักขึ้นค่ะนิดนึง แล้วก็อาจจะอุดมสมบูรณ์ เรามาระวังเรื่องซุ่มซ่ามสะดุดหกล้มนะคะ อ่า แผลมันอาจจะเกิดขึ้นนิดหน่อย ภูมิแพ้ ปวดคอบ่าไหล่ทั่วๆไปนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากมาย สำหรับเ เรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าให้ทำบุญกับพระในบ้านก่อนก็คือพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรา อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม มีมุมแบบสว่างกับมุมที่ dark มากๆ ถ้ามุมที่สว่างอย่างที่อาจารย์บอกคือกตัญญูให้มากที่สุด ยิ่งให้คุณยิ่งได้ ยิ่งเจริญกับชีวิตของคุณมาก ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นเรื่องจริงอาจารย์พิสูจน์มาแล้ว แต่ในกรณีที่ มุม dark อาจารย์เห็นข่าวแล้วก็สะเทือนใจนะ เอาเป็นว่า ถ้า ในกรณีที่ พ่อแม่เราอาจจะน่ากลัวตามที่เราเห็นตามข่าว หรืออะไรก็ตามแต่กตัญญูที่เราไหวแล้วกัน ทำเท่าที่เราไหว เรื่องนี้เป็นเรื่อง sensitive แล้วอาจารย์ก็มองว่าอาจารย์เข้าใจในแต่ละมุมของแต่ละคน แล้วอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตนนะคะ ขอให้มีสติเท่านั้นเองอะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านนะคะ อาจารย์แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง เดี๋ยวนะ ขอดูอีกนิดนึง อืม ผู้ป่วย อืม ผู้ป่วย เป็นแบบ ผู้ป่วยติดเตียง คนยากไร้ ให้ทาน สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้องหมา น้องแมว และมูลนิธิช้างทำไปเลยนะคะ แต่เน้นกับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยและคนยากไร้ เป็นการบริจาคทานทุกชนิดจะยิ่งดีต่อตัวเราทำซะนะคะ มันจะดีต่อตัวเราทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดี บทกรวดน้ำหาได้ใน Google นะคะ อ่าแล้วก็อาจารย์อยากให้คุณเน้นในการสวดมนต์มากๆ การสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ หรือว่าแค่นั่งสมาธิอย่างเดียวก็ได้ การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้ว เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ แล้วก็นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเริ่มจากหนึ่งนาทีก่อนก็ได้ ค่อยๆเพิ่มไปห้านาที สิบนาที ครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆ หรือถ้าบางคนออยากรู้วิธีการนั่งสมาธิใน YouTube จะมีคนสอนอยู่เยอะมากนะคะ ลองไปดูได้ แล้วก็ จริงๆพลังงานของคุณนะถ้าคุณยิ่งนั่งสมาธินะ มันจะเกิดสติอะไรบางอย่าง แล้วก็เกิดพลังงานด้านที่ดี เหมือนเป็นพลังงานจักรวาลมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณเยอะมาก สติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นขึ้นกับเราเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานคุณมันเด่นในเรื่องการนั่งสมาธิแบบสุดเลยเหมือนกันนะเนี่ย อืม ก็ไปทำนะ ถ้าบางคนไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิ หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ วาดรูป วาดเขียน ออกออกกำลังกาย อยู่กับน้องหมาน้องแมว อยู่กับธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ ปลูกผักเนี่ย ทำไปเลย ละจากสื่อโซเชียล เหมือนเขาเรียกว่า social detox ค่ะ อ่า ละจากมือถือบ้าง ไปทำอย่างอื่นที่มันแบบให้เราแบบมีความสุขอะค่ะ อ่า งานอดิเรกต่างๆทำได้เลย หรือฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีเยอะแยะมากมาย มันจะช่วยคุณได้เยอะนะคะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณมีสุขภาพกายและใจแข็งแรง มีความสุขในทุกๆด้านนะคะ และมีสติมากๆนะ ถ้าคุณมีสติอาจารย์เชื่อว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณ ยิ่งยิ่งกว่าเดิม พลังงานคุณราศีกรกฎดีมากๆ พลังงานขึ้นสวยมากๆ ขอให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ วันนี้ขออนุญาตจบคำทำนายในเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะ มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ